สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bank Game C Channel Channel นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเซิร์ฟ Spockie กัน มาเรามาเริ่มกันเลย ถ้าอย่างแรกคนเข้ามามันจะขึ้นอย่างนี้นะดูนะ เดี๋ยวผมค้างเดี๋ยว มันแหลกเนี่ย นี่ พอคนเข้ามาครั้งแรก โอ้เดี๋ยวผมกดผิดเดี๋ยว นี่คือช่องผมนะ Bank Game C Channel Channel นี่แค่นี้ นี่กดเข้าไปเลย อันนี้มัน นี่มันจะเขียนไหม อย่างนี้ แล้วคุณก็ล็อกไว้เลย ล็อกอะไรก็ได้ เป็นโคซ่า นี่ เอ้ย เดี๋ยวจะบอกว่าชื่อนี้มีคนใช้แล้ว ทำไม เราจะคิดชื่ออื่น โทษที ถ้ามีคนชื่อใช้แล้วมันก็จะไม่ขึ้นกันนะ นี่ตั้งชื่อ โอ้แมวเอาแบบชื่อเราเท่ๆหน่อย ชื่อเท่หน่อย เอาอะไรดี เอาแล้วผมไปกดภาษาไทยทำไมล่ะ มิด ขีด แบงค์ ซีกดผิด ฮ่าฮ่าฮ่าไม่รู้ตั้งไว้ก่อนเผื่อคุณจะได้ ชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอน นี่ได้ป่ะนะ ไม่รู้ ต้องลองไปดูก่อน นี่ แต่ถ้ามันจะขึ้นงี้ใช่ไหม พอขึ้นงี้เสร็จแล้ว คุณก็ล็อกไปอีกทีหนึ่ง เนี่ยเห็นไหมได้แล้ว ไม่ต้องทับ REGISTR หรอก หรือว่าทับล็อกอินล็อกเขียนไปเลย นี่ผมจะมารีวิวนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อผมก่อนแป๊บหนึ่ง C H G H โอ้ไม่ใช่ชื่อผม ช่างมันไม่มีใครรู้ channel ผมหรอก มีอยู่แล้ว เพื่อนผมไงมันรู้ มีคนติดตาม นี่เรียบร้อย ชื่อผม ห้ามดูนะ จบ เสร็จแล้ว ไม่มีใครรู้ <laughs> เร็วไหม กูรู้ว่าไอ้นี้ไม่ใช่อะตอม กูจำได้ skin อะตอมไม่ได้เป็นอย่างนี้ นี่เราจะมารีวิวกันเลยนะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ไม่รู้ ผมอ่านอังกฤษไม่ออกแล้วกัน ผ่านไป แบงก์เกมอะไรนะ ครับ หาแฟนอยู่ สวัสดีกล้องหน่อย ตอนนี้ ผม อัด คลิป อยู่ ตอนนี้ว่า เล่นเซิร์ฟสอดแอบกัน ใคร เอาออก กล้อง มา กลาง ไหนไหนใครบ้างไหน ใครเอาบ้างมาไหนนี่อะไรเนี่ย นี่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 เลยนี่เลยนี่นี่ดูดู นี่สวัสดีสวัสดีอะไร แบบนะกำ นี่ครับ นี่คือ คนอยากออกกล้องมากเลยนี่ คุณคนหล่อเนี่ยคนหล่ออะไรคนหล่อคุณชื่ออะไร ชื่ออะไรครับ นี่ชื่ออะไรครับ ทักโอ้แหลก อย่า อะไรเนี่ย นี่ตามมาครับเอาละตามมาตามมา ขออะไรใคร ไม่ใช่ซาซ่าแน่กูจำได้สวัสดี ตามมาครับตามมาเลยอันนี้คือโซนวาร์ปหมดเลยครับเนี่ย อะไรอะไรแอดโอ้โหขวางว่ายระวังโดนแบนเอาไหนดีอะ เล่นไหนดีอะ เล่น อัน ไหนดี ของผม เล่นไหนดี อะไรอะ เล่น เซิร์ฟ ไหนดี ฮะ เล่นเซิร์ฟไหนดี อย่า ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวผมหาก่อนเดี๋ยวผมหาก่อน ออกสิครับอย่าบังผม อ๋อนี่ใช่ไหม บางทีผมเข้าไม่ได้โอ้เข้าได้ด้วยเย็ดเคมันอัดอ๋อมันอัปเดตแล้วนี่ มันโหดช้า แล้วก็พอเข้าเซิร์ฟมาก็ไม่ต้องล็อกเอา login ยัง แป๊บนึงนะผมขอ login ก่อนนะ เดี๋ยวผมผิดโทษผิดพลาดนะ จบแล้วเสร็จแล้วครับ ไม่ผมผิด เดี๋ยวผมโดนเตะออกจากเซิร์ฟไม่เดี๋ยว อย่าดูชื่ออย่าดูอย่าดูอย่าดู เสร็จยัง QR password โอ้ อ๋อ พอเข้ามาก็ให้ login เหมือนไอ้นั้นเลย แบงค์ เกม C ขีด C H ขีดเร็วเร็วเดี๋ยวโดนเตะออกจากเซิร์ฟเร็ว C H แต่ระวังโดนแอดเตะออกจากเซิร์ฟนะ มึงจะให้กูล็อกอีกครั้งหนึ่งอะเนี่ย ไม่ทันแล้วเนี่ย แบงค์ หน้าโดนเตะออกจากเซิร์ฟเลยหน้าไง login ช้าก็เป็นเงี้ยวเซิร์ฟ เอสพ็อกเก็ตครับอย่าเตะผมจากเซิร์ฟได้ไหมผม login ไม่ทัน เตะออกจากเซิร์ฟเลยอ่ะดูดิ มายังไงคนนั้นน่ะ คนนั้นอยู่ไหน เขาไปไหนแล้ว แปลว่าเขารออยู่ในนั้นแน่เลย เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะ เข้ากดเขาแล้ว ทำไมชื่อมันยาวอย่างนี้มันล็อกอินยากขึ้นมาเลย แบงค์ GAMC ขีด CH ขีด CH แบงค์ C ขีด CH ขีด โอ้ยตกใจหมดเลยหนูเอ้ยไม่ใช่ เอ้า แบงค์ ต้องทับล็อกอินเนี่ย ก็ถูกนี่ ทำไมจะไม่ถูกอ่ะ Your password is to มันก็เขียนว่าแบงค์ GAMEC ขีด ขีดแล้วขีดแล้ว ขีดแล้วขีด CH ขีด น่ะโดเตลเซิร์ฟอีกแล้วอู้ไม่เล่นละเซิร์ฟนั้นนะไปละไปไป ของมันต้องล็อกอินด้วยชื่ออ่ะมันเขียนอ่ะ ใช่ป่ะนะ แต่ผมเคยล็อกอินได้เซิร์ฟหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูที่ผมเคยล็อกอินได้เซิร์ฟไหน มายังไงคนนั้นอ่ะอยู่ไหนอ่ะ โอ้11 นาทีละ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะบอกว่าผมล็อกอินในเซิร์ฟไหนมันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่อันเนี้ย นี่เซิร์ฟนี้เซิร์ฟนี้นี่เซิร์ฟนี้นี่เซิร์ฟนี้ผมเคยล็อกอินได้ครั้งหนึ่งด้วย ชื่อตัวเองที่จริงผมใช้ชื่ออะไรนะ FRACH เนี่ยชื่อผมเนี่ยแต่ก่อนนี้มันชื่อผมแล้วผมก็ล็อกอินไปครั้งหนึ่งก็ได้เลยแค่นี้นะครับ เอ้ยเดี๋ยว เราจะล็อกอินเซิร์ฟนี้ให้ได้ก่อนเราก็หยุด เดี๋ยวสิเร็ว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  โอ้แบงค์ซ่าเกมครับอะไรอะ อะไรอะแบงค์ซ่าเกม เฮ้ย password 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 แบงค์ แบงค์ แบงค์ใส่ไปเรื่อยจนมันจะได้ เราเล่นผมไม่ใส่อย่างนี้หรอก แบงค์ ไหน เกม C Channel Channel ก็ถูกกัน GAME ขีด CH ขีด CH มันต้องทับ OLG ป่ะ ทับ OLGIN เว้น แบงค์ GAMEZ C ไม่ได้ Z ไม่ใช่ ได้ไหม อู้มันได้ มันต้องล็อกอินให้อีกทีหนึ่ง แบงค์ GAME น่าเตะโอเคเซิร์ฟเราไม่ทำ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดแล้ว เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับบาย อย่าลืมกด Subscribe กด Like กดติดตามกดคอมเมนต์นะ